สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันรักษินาบุญแสน คุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งทางบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโฉมใหม่เชล Helix Oil Change Plus ขึ้น โดยเชลประเทศไทยได้ครองความเป็นผู้นำตลาดอันดับหนึ่งในไทยสำหรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในสถานีบริการน้ำมัน ด้วยการเปิดตัวศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเชล Helix Oil Change Plus ดีไซน์ใหม่ 100 สาขาแรก พร้อมชูกลยุทธ์ให้คุณมากกว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกด้วยค่ะสำหรับตอนนี้ไปติดตามชมภาพบรรยากาศรวมไปถึงเสียงสัมภาษณ์จากผู้บริหารกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยก็เป็นตลาดที่ เรามีความภูมิใจมากว่าขายน้ำมันเครื่องผ่านปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเราจะทำไงเนี่ยให้ บริการศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเราเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งของโลกในแง่ของความประทับใจลูกค้าขึ้นไปอีกนะครับ เราก็มานั่งนึกกันว่า ลูกค้าของเราเนี่ยเขารักรถเนี่ยอย่างแรกที่เขามองหาคือ น้ำมันเครื่องซึ่ง มีประสิทธิภาพสูง มีคุณภาพสูงสุดในการดูแลรักษาเครื่องยนต์ได้ดีที่สุดนะครับ ที่ได้ฟังมาแล้ว น้ำมันเครื่องเชลเนี่ยเราก็ใช้เงินลงทุนในการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่องทุกปีนะครับ ทุกๆปีเราก็ออก product ใหม่ ขึ้นมา อันที่สองเนี่ย ลูกค้าเราเนี่ยก็ รักรถมากนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก็อยากที่จะทำการพูดคุยกับช่าง ที่เขารู้สึกว่ามีความรู้ความสามารถมีความชำนาญแล้วก็จะทะนุถนอมรถของเขาได้ดีเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยที่ศูนย์เปลี่ยนถ่ายก็ดีเนี่ยหรือ เวลาเข้าไปนั่งรอในห้องรับรองเนี่ย ก็ บางท่านเราก็สังเกตว่าชอบ สังเกตการดูแลรถยนต์ของช่างนะครับ ว่าดูแลรถยนต์ดีไหมทะนุถนอมรถยนต์ไหมนะครับให้ มีความเอาใจใส่อย่างนั้นดีแค่ไหนเราก็ออกแบบ ห้องรับรองของเราเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นเพื่อช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีความรู้สึกว่าเขาใกล้ชิดกับช่างใกล้ชิดกับ รถของเขานะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย คนสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็เวลา อยู่รอรถเนี่ยก็อาจจะประมาณสัก 20 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ย สมัยใหม่เนี่ยเราก็จะใช้โซเชียลมีเดียค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเวลาลูกค้านั่งรอเนี่ย เขาไม่มีอะไรทำเนี่ย จะทำให้เวลาที่เขารอเนี่ยรู้สึกเพลิดเพลินได้ยังไงเราก็คิดถึงว่าติด Wi-Fi ให้มัน รวดเร็วแล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารแล้วก็ถ้าเกิดมีครอบครัวไปด้วยมี เด็กๆไปด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะ ให้เพลิดเพลินได้นะครับแล้วก็คิดถึงสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆในห้องพักเหมือนกันนะครับ อะไรหลายๆอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราคิดว่า เราอยากที่จะ ทำยังไงให้ทุกคนที่มาใช้บริการของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่สถานบริการของเชลเนี่ยรู้สึก สนุกรู้สึกประทับใจแล้วรู้สึก อยากจะกลับมาอีกนะครับเพราะว่าได้รับการดูแลที่ดีแล้วก็มีความสุขนะครับ ขอเรียนอย่างนี้ว่าในแง่ของ เมืองไทยเนี่ยมันจะไม่เกิด ปรากฏการณ์นี้ขึ้นถ้าเกิดไม่ได้รับความร่วมมือจาก ท่านผู้บริหารสถานีบริการของเชลก็ดีนะครับเพราะว่าเป็นคนที่อยู่หน้างานโดยตรงนะครับ การฝึกสอนช่าง ใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ ให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆส่วนด้วยกันภายในบริษัทเองนะครับที่ ร่วมมือร่วมใจกัน เอาลูกค้าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศแรกที่นำเสนอ format ใหม่นะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไปเนี่ย หลายๆประเทศในภูมิภาคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น มาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ ประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะนำ format นี้ไปประยุกต์ใช้กับประเทศต่างๆด้วยก็มีอยู่ประมาณ 5,000 ปั๊มนะครับทั่วโลกก็มีอยู่ 45,000 ปั๊มได้นะครับตอนนี้ก็จะใช้เมืองไทยเนี่ยเป็นแม่แบบที่จะนำ ลักษณะการนำเสนอการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ในปั๊มน้ำมันเนี่ยออกเข้าไปประยุกต์ใช้ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราภูมิใจมากนะครับว่า เราเป็นต้นแบบในการพัฒนาทำให้เกิดมาตรฐานใหม่ให้กับ ลูกค้าของเรา
ใหญ่มากยิ่งขึ้น อยากให้คุณมนต์นะคะ แนะนำนิดนึงว่าข้างในศูนย์ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ปั๊มขับไปที่ปั๊มของเชลตอนนี้100สาขากรุงเทพปริมณฑลและตะวันออกกลางนะฝั่งตะวันออกทั้งหมดเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง
ก็ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell Helix Oil Change Plus ของเราเนี่ยนะครับเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องแรกจริงๆแล้วเนี่ยที่อยากจะขออนุญาตพูดถึงนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งก็คือเรื่องของคนนะครับคนที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือว่า คือช่างที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับลูกค้านะครับซึ่งเชลเราเองเนี่ยเราพัฒนาร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับซึ่งก็พัฒนาหลักสูตรโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะอบรมให้ช่างของเรานะครับซึ่งมีมากถึง 1,000 กว่าคนนะครับทำงานอยู่ใน สาขาของ Shell Helix Oil Change Plus นะครับเราก็มีการให้วุฒิบัตรนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพของการให้บริการทุกปีนะครับเพื่อที่จะเป็นการให้เกิดความมั่นใจกับลูกค้าที่มาใช้บริการของเราเนี่ยให้มั่นใจว่าเข้าไปที่สาขาที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะได้รับการบริการที่เป็นมาตรฐานที่สูงนะครับตลอดทุกที่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยขออนุญาตเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคือเรื่องของบุคลากรเรื่องคนแล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความสะดวกรวดเร็วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่าโดยเฉพาะดาราทั้งสองท่านนะครับก็คงเรื่องเวลาเรื่องคิวงานเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่มีเวลาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ไหนนะครับเรียนเชิญที่ Shell Helix Oil Change Plus นะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่มีคิวเนี่ยครึ่งชั่วโมงเสร็จ นะครับซึ่งครึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยเองเนี่ยก็คือรวมทั้งเวลาที่เราตรวจเช็คฟรี10 รายการให้ด้วยไม่ใช่เฉพาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับก็คือมาที่นี่เนี่ยสะดวกรวดเร็วครับเห็นลูกค้าของเราเนี่ยมีความสุข
บริการ
นะครับมาที่ Shell Helix Oil Change Plus เนี่ยนะครับคือเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยใช้เวลาทุกวินาทีเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับระหว่างที่รอนะครับหรือจะเป็นหนังสือพิมพ์นิตยสารนะครับรวมทั้งอย่างที่เมื่อกี้พี่ต่ายพูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของมี คนสมัยใหม่เนี่ยครับ คิดว่าขาดโซเชียลไม่ได้นะครับก็ชอบแชทเช็ดแชร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็มีระบบ Wi-Fi ที่จะให้บริการในจุดนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่ค่อนข้างจะเรียกว่าสำคัญมากเลยสำหรับคนที่มารับบริการเนี่ยนะครับก็คือว่าระหว่างที่เขามีความสุขนะครับอยู่ในห้องพักรอของเราเนี่ยครับเขาก็คงอยากจะเห็นว่ารถของเขาเนี่ยได้รับการบริการเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น การออกแบบห้องพักรอเนี่ยครับปัจจุบันนี้ก็เป็นกระจกที่ใสนะครับก็คือสามารถระหว่างที่ enjoy อยู่ในห้องพักรอนี้ก็สามารถเห็นช่าง นะครับที่กำลังให้บริการอย่างมืออาชีพให้กับรถของเขาอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะ รู้เลยว่ามันได้เวลาจะเสร็จแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ จะมองเห็นได้ตลอดเวลาครับ
และทั้งหมดนะคะเราจะได้เห็นนะคะจาก Shell Helix Oil Change Plus นะคะกับสูจิ้นแล้วมันฟินจริงๆเลยนะคะงานเยอะไหมทั้งสองคนช่วงนี้
งานเยอะไหมครับ
ก็ช่วงนี้ถ่ายละครค่อนข้างเต็มค่ะ7 วันค่ะ
โอ้โห7 วันเลยเหรอเอสเตอร์
ใช่ค่ะ
ชอนล่ะคะ
ผมไม่ต่างกับน้องเลยครับก็7 วันเหมือนกันนะครับ
อ่ะอย่างนี้ต้องถามค่ะ7 วันมีเรื่องอะไรบ้างที่หลังจากนี้คุณผู้ชมจะได้ชมคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ ตอนนี้เจ้าสาว on air เจ้าสาวของอานนท์นะคะ on air อยู่แล้วก็ถ่ายทำละครเพื่อเธออยู่ค่ะ
อืม ชอนล่ะคะ
ครับผม ก็ที่ถ่ายทำอยู่นะครับ
ค่ะ
ดอกไม้ไร้พัดก่อนครับ
เยอะจนจำ
เดี๋ยว
คุยนาน
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
7 วันนี้ทำงานเยอะมาก
ภาพยนตร์มอนซ่อนนะครับแล้วก็เงาอโศกของเขานะครับแล้วก็จุดนัดฝัน
อ่า โหเยอะมากเขาบอกว่าต้องคุยกันนานเก้าอี้มาแล้วเชิญทั้งสองคนนั่งเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
จะได้ร่วมพูดคุยกันนะคะงานเยอะแปลว่าต้องออกจากบ้านทุกวันถูกไหมคะที่จะไปถ่ายทำไหนจะต้อง
ครับวันนี้เราก็ ถือโอกาสฉลองแล้วก็เปิดตัว Shell Helix Oil Change Plus ซึ่งเป็น บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในปั๊มน้ำมัน Shell นะครับซึ่งตอนนี้เราเปิดครบ100 สาขาแล้ว แล้วก็ภายในปี 2017 เนี่ยก็จะครบ 350 สาขานะครับ ซึ่งอันนี้เราเป็นการ พัฒนาขึ้นจาก บริการเก่าก็คือ ProServe ให้มาเป็น Shell Helix Oil Change Plus ซึ่งจุดเด่นของอันนี้ก็คือ ในการพัฒนาเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจจากลูกค้านะครับซึ่ง เราสังเกตว่าลูกค้าที่เข้าปั๊มเชลนะก็จะเป็นคนที่รักรถแล้วก็ทนุถนอมรถยนต์อย่างเป็นพิเศษ ซึ่งการที่เราปรับปรุงการให้บริการเนี่ยก็ตั้งแต่คุณภาพน้ำมันเกรดของน้ำมันที่เราจัดสรรมาให้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ พัฒนาช่างนะครับให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับสามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้เป็นอย่างดี มีความเป็นมืออาชีพนอกจากนั้นเนี่ยก็ได้ดูแลรถยนต์อย่างพิถีพิถันนะครับ เราก็สังเกตว่าลูกค้าของเราที่เข้ามาเนี่ยก็อยากจะมีการพูดคุยกับช่างอยากจะซักถามหรือแม้กระทั่งเวลาที่นั่งรอในสถานบริการเนี่ยในห้องพักเนี่ย ก็อยากที่จะ เฝ้ามองรถตัวเองไปด้วยว่าได้รับการบริการ ดูแลได้ดีขนาดไหนนะครับเราก็ทำห้อง พักรอซึ่ง สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ย รู้สึกว่าใกล้ชิดกับรถของเขาได้นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี Wi-Fi มีเครื่อง บริการอื่นๆที่ทำให้รู้สึกว่าเวลาที่รอ 20-30 นาทีเนี่ยมันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วลูกค้าก็มีความสุขในการรอ ที่เสริมมาก็คือว่า เราก็พบว่า ลูกค้าบางทีเนี่ยอยากที่จะให้เรา มีการเตือนว่าถึงรอบที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่แล้วนะครับ แล้วควรจะเปลี่ยนถ่ายอะไรในรอบนี้เราก็จะมีบริการเสริม ขึ้นมาเมื่อที่เรา พัฒนาแต่ละศูนย์ให้เป็น Shell Helix Oil Change Plus นะครับ
ค่ะเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ให้ลูกค้านี่ทางเชลมีช่องทางโปรโมทศูนย์บริการตรงนี้ผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็ หลักๆเนี่ย ก็ผ่านตัวสถานีบริการของ Shell เองนะครับซึ่งพนักงานที่สถานีบริการ ผู้บริหารเนี่ยก็จะทำการนำเสนอให้กับ ลูกค้าทุกๆคนที่เข้ามาเติมน้ำมันใสนะครับนอกจากนั้นเนี่ย เราก็จะมีสมาชิก Club Smart อยู่ล้านกว่าคนแล้วนะครับเราก็ใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่นำเสนอบริการใหม่อันนี้นะครับ
ค่ะช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับแคมเปญหรือโปรโมชั่นต่างๆที่มีในตอนนี้ค่ะ
ครับ แคมเปญโปรโมชั่นก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ในขั้นแรกเนี่ย ก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านให้มาทดลองใช้บริการนะครับ ซึ่งเราอยากที่จะทำบริการนี้ให้เป็นบริการที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นการให้บริการตัวอย่างที่บริษัทเชลประเทศอื่นเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่มีClub Smart อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถสะสมแต้มได้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นออกมาอย่างต่อเนื่องครับ
ทั้งนี้ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Shell Helix Oil Change Plus ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ โดยมีจำนวนรถที่เข้ามาใช้บริการกว่า 1,500,000 คันต่อปี ปัจจุบันมีศูนย์ให้บริการ 100 สาขา และจะเร่งดำเนินการปรับโฉมโปรเซิร์ฟจนครบ 350 สาขาภายในปี 2560 ค่ะ สำหรับตอนนี้หมดเวลาในช่วงแรกนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านี้กลับมาติดตามชมข่าวในแวดวงธุรกิจกันต่อพักสักครู่ค่ะ